สวัสดีเช้าวันอังคารค่ะ วันนี้นะคะบิมก็มาอยู่เวรตามปกติค่ะ ปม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 อันนี้คือบริเวณหน้าโรง หน้าอาคารนะคะ หน้าอาคารเรียน ตรงที่บีมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือสนามค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสนามฟุตซอลสนาม ตะกร้อสนามวอลเลย์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสนามฟุตบอลนะ แล้วบีมก็มาสะดุดอยู่ที่ ดอกไม้กอหนึ่งนะคะ สวยมากเลยเดี๋ยวพาให้เพื่อนๆดู นี่ทุกคนทั้งสนามเนี่ยมันจะมีกอนี้อยู่กอเดียวนะ ซึ่งมันสวยมากๆเลย มันสวยงามในแบบฉบับของตนเองอะ ถึงจะเป็นแค่ดอกหญ้า แต่ก็ยืนสง่าได้แบบ ฉบับของตนเอง แบบนี้ใช่ไหม นี่ทุกคน แล้วบริเวณโดยรอบเนี่ยจะมีดอกไม้ สีขาวๆเล็กๆนะคะ บีมไม่รู้นะว่าชื่อดอกแต่ละอย่างมันชื่อดอกอะไรเนาะ แต่ว่าบีมก็ให้มันชื่อดอกหญ้านั่นแหละ นี่ คือสวยงามมากๆเลย มันเหมือน งานที่แบบว่า งานแต่งอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เขาจัดทำ แต่มันไม่ใช่ อันนี้คือธรรมชาติให้มานะคะทุกคน นี่แหละเวลาเขาบอกว่าเวลาเดินอ่ะ อย่ามองแต่ข้างหน้า กรุณามองเส้นทางที่คุณกำลังเดินด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีสิ่งสวยงามและอะไรอะไรหลายอย่างให้เราได้เรียนรู้ตลอดเส้นทาง ก่อนที่มันจะถึงเป้าหมาย ดูสิคะ ดอกไม้เมื่อมาอยู่รวมกัน คือมันสวยงามมากๆเลยนะคะ ข้างหน้าก็จะโดดเด่นไปด้วยดอกไม้สีขาวเกสรสีเหลือง และ background ข้างหลังก็จะเป็นดอกไม้สีขาวที่แบบว่า แบบ เรียงรายเต็มพื้นเลยนะคะ ยิ่งอยู่ด้วยกันเยอะๆยิ่งสวยใช่ไหม ออกมาอยู่คนเดียวเนี่ยมันก็สวยอยู่แหละ แต่พอมาอยู่ด้วยกันเยอะๆแล้วมันยิ่งสวยเข้าไปอีกเลยนะคะ แล้วถ้าเราอยู่กับเขาอะเราจะสวยขึ้นไหมอะ <laughs> สวยสวย ดอกไม้สวย อันนี้บริเวณโรงเรียนนะ ไว้แบบนี้แหละ มันอยู่ของมันก็สวยอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปเด็ดมันนะคะ เห็นอะไรสวยๆงามๆมันก็เด็ดมาครองมันไม่ใช่นะ <laughs> ให้มันอยู่ของมันแบบนั้น เนี่ย บีมเดินอยู่บน ดอกไม้สวยๆ หญ้านะคะ มีความแข็งแรงนะ ถึงเราจะเหยียบมันแต่มันก็ลุกขึ้น